สวัสดีทุกคนและนี่ก็คือฟาร์ม EXP นะครับดู EXP ตามตูดผมเต็มเลย เห็นปะ อ่ายังไม่หมดเลยก็คือตรงนี้นะครับผม อาร์มาโดเราตรงนี้เพียงแค่เราปาปุ๊บ นะครับ EXP ก็จะเด้งมาหาเราตรงนี้รัวๆเลย สวัสดีทุกคนและนี่ก็คือการสร้างฟาร์ม EXP ใหม่ครับเป็น Java อ่า ก็คือ ของ Java หนึ่งจุดเอ่อผมสร้างใน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดแปด นะครับล่าสุดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องกันใช่ไหมก็คือเราขุดไปหนึ่งอันนะครับระวาง slab เสร็จแล้วเนี่ย ข้างๆ slab เนี่ยเราก็ทำการขุดบล็อกรอบๆเลยอย่างนี้นะครับผม แล้วฝั่งไหนก็ได้ฝั่งหนึ่งเราก็ขุดมาหนึ่งบล็อกแล้วก็สามบล็อก ประมาณนี้นะครับ จะได้เป็น สามคูณสามประมาณนี้อ่าแล้วเราเนี่ยวางแคมป์ไฟตรงกลางหนึ่งอัน แล้วก็ใช้ นี่ปิดไว้ปิดไฟประมาณนี้ต่อไปนะครับผมให้เราเนี่ยทำการวาง นั่งร้านตรงนี้หนึ่งอันเสร็จแล้วบันได ทางเดินขึ้นตรงนี้หนึ่งอันนะครับแล้วก็ slab หนึ่งอันเสร็จแล้วก็ไม่ใช่สี trapdoor แล้วก็ตรงนี้หนึ่งอันนะครับให้มันเปิดอย่างนี้เพราะตรงนี้เนี่ยเราจะตี monster ตรงนี้นะครับผม อ่าต่อไปนะครับให้เราทำการวางกระจกรอบๆนี้เลย กระจก จริงๆบล็อกอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากให้เห็นก็บล็อกกระจก อ่าหนึ่งชั้นแล้วก็ อีกชั้นหนึ่งผมจะเอาเป็นบล็อกกันนี่แล้วกัน นี่ โอ้ส่วนตรงนี้นะครับผมลืมไป ตรงนี้เนี่ยให้เราวางน้ำนะครับหนึ่งอัน ผมวางน้ำก่อนนะเราลืมผมผมบอกลืมวาง อ่ะ ต่อไปนะครับผมเราได้อย่างนี้แล้วแล้วเรา เดี๋ยวก่อน นะครับผมเรา ทำการวางอย่างนี้หนึ่ง สองเอ้ย สาม สี่แล้วก็หนึ่งสอง สาม สี่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยต่อไปเนี่ยเราทำการวางบล็อกอะไรก็ได้อย่างนี้นะครับ ชึบเพราะว่าเราจะล่อไอ อามาโรเข้ามาตรงนี้นะครับผมอ่า อ่าให้เราไปล่อเจ้าอามาโรมาสองตัว อามาดินอ่าชื่ออะไรเนี่ย อามาดิวดิวโรนะครับให้เราเนี่ยผสมพันธุ์มันอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ผสมพันธุ์มันเรื่อยๆด้านนอกนี้นะ นะครับผมเราก็ไปหาอามาโรก็คือไอ้เจ้าตัวนิ่มนั่นแหละตอนนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สามตัวนะครับ เราเนี่ยทำการหาให้ได้ประมาณยี่สิบตัวนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีครับประมาณนั้น สาม สี่ ห้านะครับ ผมจะประมาณห้าตัวนะหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ทำการอย่างนี้นะ ทุบรั้วแล้วก็ล่อมันมาชึบประมาณนี้ ชึบชึบชึบ อยากให้ง่ายหน่อยเราก็ใส่ trapdoor ตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะเดินขึ้นมากันเอง เฮ้ยชึบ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 มานี่มานี่มานี่ นะครับผมนี่ประมาณนี้มันก็จะร่วงไป ถ้ามันไม่ร่วงยังไงเราก็ผลักไปนะกดชิปไว้เราเราอย่าร่วงไปนะไม่งั้นนี่ได้ผลักใหม่นะครับเราก็ล่อประมาณยี่สิบตัวเลย เราก็ผสมพันธุ์ให้ครบยี่สิบตัวนะครับผมแล้วก็ใส่ตรงนี้อ่าศูนย์ห้า นะครับผมก็มียี่สิบตัวแล้วอ่าประมาณนี้เราได้ยี่สิบตัวแล้ว เราก็ทำการรื้อไอ้ฟาร์มที่เราสร้างไว้ข้างๆนี้ได้เลยนะครับผม อ่า นะครับผมต่อไปเนี่ยเราก็ทำการ ทุบบล็อกตรงนี้ทิ้งได้เลยนะครับผม ชึบชึบนะครับผมอ่าทุบตรงนี้ทิ้งเราจะใส่บล็อก อะไรก็ได้เข้าไป ชึบประมาณนี้เลยนะครับอ่า ต่อไปตรงนี้เนี่ยเฮ้ยไอ้ลูกมันหลุดมาได้ยังไงเนี่ย เอาละครับต่อไปเรามาข้างหลังนี้ปึ๊บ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  เดี๋ยวผมจะทุบบล็อกตรงนี้ทิ้งหน่อยหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับตรงฝั่งที่มีน้ำเนี่ยให้เราขุดไปหนึ่ง สองบล็อกประมาณนี้เสร็จแล้วก็ขุดอีกหนึ่งบล็อกเป็นสามบล็อกนะครับผม แล้วให้เราเนี่ย อ่ะสมมติกลางคืนใช่ปะปึ๊บ ซอมบี้จะมาตีเรานะครับเราล่อมันมาตรงนี้ให้ได้ ให้มันเข้าไปตรงหลุมนี้นะ ชึบชึบมันมาเราก็สู้มัน สู้มัน นะครับผมให้มันล่วงมาด้านในนี้ประมาณนี้นะครับนะครับผมมันมันอยู่ด้านในนี้เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อ name tag เป็น ประมาณนี้นะครับผม อ่า เราตั้งชื่อแล้วก็ให้ name tag มันไปอันนึง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็บล็อกอะไรก็ได้ปิดมันไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวพระอาทิตย์ส่องมามันตายนะนะครับผมประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการ ตรงนี้นะครับมุมใดมุมหนึ่งก็ได้ฝั่งที่ตีนะเราทุบไปหนึ่งบล็อก แล้วให้เราเนี่ยวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้หนึ่งอันวาง trapdoor ตรงนี้แล้วทุบตรงนี้ทิ้งนะครับผม เปิดปิดอย่างนี้เราจะได้วางน้ำยาได้อ่าส่วนน้ำยาน้ำยาก็เป็นน้ำยาติดเชื้อนะครับผม สร้างยังไงมาดูกันนะครับผม นะครับผมน้ำยาก็คือใส่เจ้านี่เข้าไปใส่น้ำ ใส่พลังงานแล้วก็อันดับแรกให้เราใส่เป็น Nether Wart ก่อนแล้วกัน แล้วก็ใส่ stone เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่เป็น gunpowder เอาละครับเราก็ได้เป็นน้ำยา Infestation นะครับผมเราก็เก็บเข้ามาเลยมาประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เราง่ายขึ้นนะครับ เราต้องมีเจ้านี่นะครับมี Anvil นะครับผมเพื่อที่เราจะได้ Enchant แบบว่า Nether เออดาบนะครับ นะครับผมให้เราใส่ Sharpness นะครับหนึ่งอันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่เป็น Sweet นะครับผมมาอีกหนึ่งอันนะครับผมมันจะได้เอ่อ ได้ดีนะครับผมดีฟันดีฟันง่าย นะครับ นะครับผมเราก็มาลองกันเลยนะครับว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย เราเปิด trapdoor เสร็จแล้วก็ปาน้ำยาเข้าไปปึ๊บ นะครับผมประมาณนี้ เอ้ยทุกคนลืมลืมลืมจริงๆลืมลืมลืม นะครับผมลืมลืมจริงๆคือเราต้องจุดไฟด้วยนะ เอ้ย ลืมลืมผมลืม ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยอ่า ตัวนี้มันก็เริ่มเกิดมากันแล้วนะครับถ้าเราเปิดตรงนี้ ไอตัวพวกนี้มันจะออกมานะ เราอย่าไปเปิดนะครับผมนี่ประมาณนี้แป๊บหนึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะ นะครับผมเราห้ามเปิดตรงนี้นะเราก็มายืนตรงนี้เลยเราไม่ถูกทำร้ายอยู่แล้ว เราก็ตีอย่างนี้นี่ครับผม exp ช่ำๆมาปุ๊บเราก็ตีชึบอย่างนี้นะทีเดียวก็คือไปหมดอะ แรงมาก โว้โว้โว้ อ่าแล้วครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแต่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 ถ้าเกิดว่าไออามาโร่ของใครเนี่ยอยู่ดีๆมันมันมันชอบตายใช่ปะ ถ้ามันชอบตายเนี่ยเราสามารถที่จะเอาพลั่วเนี่ยดับไฟมันได้นะมันมันก็จะได้ไม่ตายอ่า